อ่ะ
สวัสดีค่ะ เราจะมาใช้
อย่าเพิ่ง
ชื่อ
อ่ะอ่ะทำนี้อ่ะ
สวัสดีค่ะ เราจะมาทายชื่อสัตว์กันเป็นภาษาอังกฤษกันนะคะเย้
โอเค อ่ะ เริ่มเลยค่ะ
นี่ค่ะ เริ่มมา
เข้าสู่ช่องโอเคคิดเกมทีวี กับเกมทายคำศัพท์ภาษาอังกฤษจากภาพ หมวดสัตว์ EP ที่สองมี 12 ข้อ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
สิบสองข้อ ข้าวหอมจะได้กี่ข้อทุกคนมาลุ้นกันค่ะ
ห้าพันข้อ
ใครเข้ามาแล้ว
ข้อที่หนึ่ง
สามารถ
แพ
จากภาพตรงกับคำศัพท์ในข้อ
แพ
มาคุย
ใด
แม่
กันได้นะคะ
A
แม่แม่
donkey
Donkey
B sheep
sheep
C cow
cow sheep โอ้ก็หอมตอบ sheep นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดี ผู้ชมสองคนนะคะ มาทายเกมกันนะคะ
เอาไหน
สวัสดีค่ะบาบาเพรียบาบาร่า
คำตอบคือข้อ B
ที่หนึ่ง
บาบาร่าเพลเกอ่านผิดขออภัยนะคะ ถูกไหมคะ ถูกข้าวหอมถูกไปแล้วนะคะสวัสดี
ตรงกับคำศัพท์ใน
คอมเมน
ค่ะพี่
ข้อใด
ต์มาดู
ชลิตา
A crab
คอมเมนต์มาดูด้วยนะคะว่าทุกคนเอาไหนกันนะคะ
B frog C
ค่ะ มาทายชื่อสัตว์เป็นภาษาอังกฤษกับคำน้องของข้าวหอมกันนะคะข้าวหอม frog เหรอคะ จะถูกหรือเปล่า
คำตอบคือข้อ B
ว้า
bird
ว ถูกต้อง โอ้โห
ต่อ
สองคะแนนแล้วค่ะ
ข้อที่สาม
หนู
จากภาพ
ข้อที่
ถ้า
ตรงกับ
สาม
มันเป็นเลขสามก็คือหนูได้สาม
คำศัพท์ในข้อใด
ข้อที่สามค่ะ
คะแนน
Whale
อะไรคะน่ะ whale
B Dolphin C
dolphin
Shark
shark
หนูได้ต่ออยู่เดิม แล้วหนูจะได้สามใช่ไหม
อะไรดีคะ ถูกไหมคะทุกคน
ทุกคนสูงไหม
shark whale dolphin shark
คำตอบคือข้อ C Shark ปลาฉลาม
ว้า ว very good เก่งมากค่ะ เฮ้ยสามแต้ม
ข้อที่สี่
สามคะแนน
จากภาพตรงกับคำศัพท์ในข้อ
อัน
ดอก
ใด
นั้นคือ
ดอกดอก
A Wolf
wolf
B Worm
wolf
C Owl
อ้าว
or
แล้วไหนดอกอ่ะ
คืออะไรคะ ไม่ no dog อันนั้นคือหมาป่าค่ะหมาป่า
นี่ เนี่ย
wolf wolf
ฮะ
ข้อหนึ่งค่ะ
คำตอบคือข้อ A Wolf
ทำไม
หมาป่า
เขา wolf ไง wolf หมาป่าไงคะ
ข้อที่ห้า
หนูก็หนูบอกว่าอันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
จากภาพตรงกับคำศัพท์ในข้อใด
ทุก
ที่ว่า
A
สวัสดีทุกคนที่เข้า
มา
Zebra
มานะคะ มาถ่ายคำศัพท์หอมยืนสวยๆสิลูก
B Deer C
ไม่เอา
Seahorse
ได้สี่แล้วได้สี่แล้วแม่ได้สี่แล้ว
เท้าขึ้นข้างบน สี่คะแนนแล้วเหรอคะ รูปอะไรนะ มาลายภาษาอังกฤษอะไรนะ
คำตอบคือข้อ A Zebra
หนูได้
ม้าลาย
zebra
หกคะแนนเพราะว่าหนูต้องชี้ แล้วหนูจะชี้แล้วไง
ข้อที่หก จากภาพตรงกับคำศัพท์ในข้อใด
มันก็เป็นเลขเจ็ด
ต่อไปเลยค่ะ
A
นี่หนู
Bird B Chicken C Duck
yeah
แค่ทำอย่างนี้เลย
chicken bird อะไรดีนะข้าวหอมจะได้กี่คะแนนคะทุกคน สวัสดีนะคะทักทายกันได้นะคะ
คำตอบคือข้อ C
มาเล่นเกมกับน้องข้าวหอมกันค่
Duck
หนูได้หกคะแนน
ะ หกแล้วเหรอ
ข้อที่เจ็ด
ใช่
โอ้เก่งมากค่ะ
จากภาพตรงกับคำศัพท์ในข้อใด A Pig
Pig
B Fish
fish
C Fly
fry อะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกข้าวหอมตอบอะไรคะ
Forward
fish fish ถูกต้องถูกต้อง
ไอ้ตัวบี
คำตอบคือข้อ B
เพราะว่า
โอ้โห
Fish
ปวด
มันง่ายมากค่ะทุกคน
ปลา
ปวดมือ
ปวดมือเลยสวัสดีนะคะ
ข้อที่
สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ
8 จากภาพตรงกับคำศัพท์ในข้อใด A
ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ
Monkey
ห่วย
B Donkey C. Buffalo
จึง
Buffalo Donkey Monkey อะไรคะ
หนูได้แปดคะแนนเหรอ
โอ้โหจะสูงทุกข้อเลยเห
เพิ่งได้เจ็ด
คำตอบคือข้อ
รอ
ใช่
A Monkey ลิง
Monkey
แม่
ค่ะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นเก้าอ่ะแล้วอ่ะถ้าหนูทำได้อ่ะแม่ก็ต้องนับเก้านะ
ข้อที่ 9 จากภาพตรงกับคำศัพท์ในข้อใด A
จ้ะ
B
โอเคไหม
Goat
มาดูค่ะว่าข้าวหอมจะได้ครบหรือเปล่าคะ
C. Bear
อะไรดีคะ อันนี้คือ
ถ้าหนูชนะตอนเนี้ย
goose bear
แม่
goose
แม่คะถ้าหนูชนะนี้ก็คือหนูได้เก้าคะแนน
ค่ะ
คำตอบคือข้อ
ใช่
B Goat แพะ
goat
ข้าวหอมได้แปดเพราะข้าวหอมผิดคำหนึ่ง
โอ้โห
ข้อที่
เออข้าวหอมไม่รู้จัก wolf ไง
10 จากภาพตรงกับคำศัพท์ในข้อใด
ก็หนูฟังไม่รู้
A
ข้าวหอมได้เก้าอยู่ตอนเนี้ย
ข้าวหอมเอาขาลงค่ะ
B Koala
alligator
C. Kangaroo
gorilla
แม่ก็หนูฟังกะ
kangaroo
ก็หนูฟังไม่รู้เรื่อง
ลุงคะนี่คืออะไร สวัสดีนะสวัสดีนะคะ พี่กันนุกกมลชนกนะคะ
คำตอบคือข้อ C Kangaroo
ข้าวหอมกำลังเล่นเกมอยู่นะคะ
จิงโจ้
เล่นเกมไทยคำศัพท์จากภาพเป็นชื่อสัตว์ภาษาอังกฤษนะคะ
ข้อที่ 11 จากภาพตรงกับคำศัพท์ในข้อใด
วันนี้ไล่น้องข้าวหอมทายเกมค่ะ
A Camel B Cow
แม่
C
Cow camel mouse อะไรคะ
Mouse
เฮ้ย อันนั้น camel นั่นน่ะ อูฐนั่นน่ะ อันนั้น cow แล้วก็หนูข้างล่างเมาส์
แม่ค่ะ
คำตอบคือข้อ B
ข้าวหอมได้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 
Cow วัว
แม่หนูจะทายอีกนะ
กี่ข้อ
หนูจะเอาอีกหนึ่งอัน
ข้อที่ 12 จากภาพ
เพราะ
ใช่
ตรงกับ
หนูชอบ
เก่งจัง
คำศัพท์ใน
หนูเอาอีก
เอ้ย
ข้อใด
เนี่ย
A Snake
ข้าวหอม พี่กมลชนกบอกว่าเก่งจัง
B Seahorse C. Seal
ขอบคุณนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
seal
นี่
seahorse shark อะไรดีคะ
นี่
แมวน้ำแมวน้ำ
คำตอบคือข้อ C Seal แมวน้ำ
seal แมวน้ำ
ข้าวหอม ได้เก้าข้อ
ข้าวหอมผิดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ผิดไปสามข้อ
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ
ข้าวหอมได้เท่าไหร่คะเก้าส่วนสิบสองผิดไปสามข้อนะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ
เก่งมาก
พอใจไหมคะ
พอใจหนูจะเอาอีก
หนูจะเอาอีก หนูต้องต้องท่องคำศัพท์ให้เยอะกว่านี้นะคะ
หนูจะเอายูทูบเบอร์.